สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายออนไลน์ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับสำหรับความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็จะเป็นความผิดฐานส่งข้อมูลรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ตามมาตรา 11 นะครับ ซึ่งกฎหมายนะครับได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่าผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่นโดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของการส่งข้อมูลดังกล่าว อันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยปกติสุข ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ส่วนวรรค 2ก็คือผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่นอันมีลักษณะเป็นการก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ แก่ผู้รับข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้รับบอกเลิกหรือแจ้งความประสงค์เพื่อปฏิเสธการตอบรับได้โดยง่าย ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท ความผิดตามมาตรา 11 นะครับเป็นกฎหมายที่บัญญัติเพิ่มเติมขึ้นโดยพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 เป็นการกระทำที่เป็นการรบกวนหรือก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ ในการใช้คอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะครับ ความผิดตามวรรคแรกเป็นการส่งข้อมูลหรืออีเมล โดยมีการปกปิดหรือปลอมแปลง IP address เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ส่วนความผิดตามวรรค 2เป็นการส่งข้อมูลหรืออีเมล ที่ไม่เปิดโอกาสให้ผู้รับข้อมูลบอกเลิกหรือปฏิเสธการตอบรับได้โดยง่าย ความผิดทั้งสองวรรคแตกต่างกันตรงที่ความผิดตามวรรคแรกมีการปกปิดหรือปลอมแปลง IP address ส่วนความผิดตามวรรค 2ไม่ได้ปกปิดหรือปลอมแปลง IP address แต่ไม่เปิดโอกาสให้ผู้รับข้อมูลบอกเลิกหรือปฏิเสธการตอบรับ หรือมีขั้นตอนในการบอกเลิกหรือปฏิเสธการตอบรับที่ยุ่งยากนะครับซึ่งทั้งสองฐานความผิดนี้มีอัตราโทษที่แตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือเป็นการส่งข้อความที่ผู้รับข้อมูลไม่ได้ร้องขอ เป็นการสร้างความ เดือดร้อนรำคาญให้กับผู้รับข้อมูล ที่พบเห็นได้บ่อยนะครับก็ได้แก่พวกการส่งสแปมผ่านทางอีเมลในการโฆษณาชวนเชื่อหรือโฆษณาขายสินค้าโดยการส่งอีเมลที่เราไม่ต้องการและเราไม่รู้ว่าผู้ที่ส่งมาให้นั้นเป็นใคร หรือเป็นการแอบอ้างหรือไม่ เพราะในปัจจุบันนะครับมีการส่งสแปมที่สามารถปลอมแปลงชื่อและอีเมลผู้ส่งได้นะครับจุดประสงค์ของผู้ส่งก็คือต้องการที่จะโฆษณาสินค้าหรือบริการต่างๆของตน หรือ หลอกให้เหยื่อโอนเงินมาลงทุนนะครับซึ่งก็เป็นประเภทหนึ่งของพวกเมลขยะนะครับนอกจากจะทำให้ผู้รับรำคาญและเสียเวลาในการกำจัดพวกข้อความเหล่านี้แล้วนะครับบางครั้งสแปมดังกล่าวยังอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการส่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตลดลงหรือใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีข้อมูลคอมพิวเตอร์ รบกวนการทำงานของระบบนะครับส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในการใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างในการกระทำความผิดนะครับเช่นการส่งจดหมายหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์เพื่อหลอกลวงเหยื่อให้ทำการคลิกไปที่ลิงก์หรือ ให้สแกน QR code นะครับหรือดาวน์โหลดข้อมูลเพื่ออัปเกรดข้อมูลโดยปลอมแปลงที่มาของการส่งนะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ ทำให้ได้มาซึ่งข้อมูลของเหยื่อ หรือ การส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เสนอให้บริการโปรแกรมป้องกันไวรัสฟรี โดยให้คลิกลิงก์ไปยังเว็บไซต์เพื่อลงทะเบียนนะครับโดยเว็บไซต์นั้นก็จะมีไวรัสที่จะทำการดักเก็บข้อมูลนะครับ หรือการส่งอีเมลโดยหลอกว่าเป็นบุคคลหรือองค์กรที่ถูกกฎหมายชักนำให้เหยื่อไปยังเว็บไซต์ปลอม ที่ทำให้ดูเหมือนเป็นบุคคลหรือองค์กรที่น่าเชื่อถือเพื่อให้เหยื่อหลงเชื่อและให้ข้อมูลส่วนบุคคล หรืออาจจะให้คลิกไปที่ลิงก์เพื่อทำการเปลี่ยนรหัสผ่านหรือ ทำการเปิดเผยชื่อผู้ใช้งานนะครับ หรือหลอกเอาข้อมูลยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าถึงบัญชีหรือข้อมูลสำคัญอื่นๆหรืออาจจะหลอกเหยื่อว่ามีการซื้อสินค้าหรือบริการเพื่อให้เหยื่อ คลิกไปที่ลิงก์เพื่อยกเลิกการซื้อและทำการ เก็บข้อมูลของเหยื่อ หรือส่งข้อความเสนอสินค้าหรือโอกาสในการลงทุนเพื่อหลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลแล้ว จัดเก็บข้อมูลไว้เป็นต้นนะครับความผิดตามมาตรานี้เป็นบทบัญญัติ ที่มีโทษปรับสถานเดียวไม่มีโทษจำคุก แต่เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้นะครับสาเหตุที่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้เป็นความผิดอันยอมความได้เนื่องจากแต่ละครั้งที่มีการกระทำความผิด ก็จะมีผู้เสียหายจำนวนมาก หากกำหนดให้เป็นความผิดอันยอมความได้ก็จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับการร้องทุกข์ดำเนินคดีนะครับซึ่งผู้เสียหายจะต้องร้องทุกข์ดำเนินคดีภายใน3 เดือน และการกระทำความผิดนี้ก่อให้เกิดความเสียหายในวงกว้างจึงไม่ควรที่จะให้เป็นความผิดต่อส่วนตัว ก็เพื่อป้องปรามไม่ให้ ไปก่อความผิดซ้ำกับคนอื่นอีกนั่นเองนะครับและถึงจะไม่มีโทษจำคุก และค่าปรับก็ไม่สูงมากแต่ค่าเสียหายในทางแพ่งนะครับที่จะต้องชดใช้ให้กับผู้เสียหายเนี่ย มันก็เป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการ โฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าอย่างไรไม่ให้ผิดกฎหมายนะครับก็คือ1นะครับต้องไม่ปกปิดหรือปลอมแปลง IP address และ2ต้องเปิดโอกาสให้ผู้รับข้อมูลบอกเลิกหรือ ปฏิเสธการตอบรับได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ